สวัสดีค่ะ สวัสดี Kaewvlog นะ อย่าเพิ่งตกใจไม่ได้คลิกช่องผิดแต่อย่างใดนะคะ แก้วก็รู้สึกแปลกๆมากนะคะ ที่มีขาตั้งกล้องแล้วก็มาพูดกันเยี่ยงนี้นะคะ เราจะเข้ามาขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามช่อง Kaewvlog กันถือวันคริสต์มาสนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นวันกล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการ <laughs> เฮ้ยรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก ต้องบอกก่อนก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันจริงจัง คือช่องนี้แก้วทำแยกเข้าแยกออกมาจาก YouTube หลักของแก้วที่เป็น lifestylehattaya เจ็ดสิบ ที่แบบเป็น แชร์เรื่อง Beauty อย่างเดียวนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่าง all about beauty หรือว่าทุกอย่างของแก้วนะคะ คือก็จะอยู่ในช่องนั้น แล้วพอแก้วทำช่องนั้นปุ๊บ คือแก้วก็ดู vlog อยู่ แก้วก็เฮ้ยอยากทำบ้าง คือเมื่อสามปีที่แล้วมั้ง คือนานแล้วนะ ช่องนี้คือมีมานานแล้ว คนไทยเอาจริงๆ คือคนไทยไม่ได้ทำ vlog กันเลย แก้วเชื่อคือน้อยมาก คือแทบไม่มีอ่ะตอนนั้นนะสามปีที่แล้ว แต่ตอนนี้คือเยอะแล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้คือหลายคนก็มีทำ vlog กันแล้วแหละ อยากจะมีความทรงจำเก็บไว้บนโซเชียลมีเดีย ตอนนั้นไม่ได้หวังจะให้คนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้ ตอนนี้ก็ เจ็ดพัน subscribe แล้วกว่าแล้วด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ คือ เจ็ดพัน อายุ ไม่ได้คิดว่าคนจะเข้ามาติดตาม แต่แค่ทำไว้แล้วก็เก็บไว้ว่าตอนนั้นปีนั้นหรือว่าตอนไหนที่อยากจะพูดเรารู้สึกอะไรเราก็พูดออกไปแล้วเราก็อัปโหลดแค่นั้นจริงๆ ก็มีคนดูแล้วก็มีคนเม้นต์แล้วก็มีคนติดตามมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ คือตอนนี้คือมันก็เกินคาดไปแล้วแหละ คือมันเกินคาดอะทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ช่องหลักมาถึงช่องเนี้ยเกินคาดตั้งแต่ห้าร้อย subscribe แรกแล้ว แต่ถ้าใครที่ทำ YouTube ช่วงเนี้ยก็คือจะรู้เลยแหละว่ายอด subscribe คือมันแบบเพิ่มเร็วขึ้นได้แก้วไม่รู้ว่าคนเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้นหรือว่ายังไงนะ แต่คือสมัยก่อนสมัยเมื่อนานมาแล้ว คือกว่าจะขึ้นแต่ละคนกว่าจะขึ้นแต่ละวิวคือมันยากมากจริงแล้วช่องเราที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับ บ่นถือกล้องบางคนก็มึนหัวนู่นนี่นั่น คือแก้วอยากจะบอกว่าช่องนี้คือแก้วเก็บไว้เป็นความทรงจำคืออาจจะแบบมึนถ่ายตัวเองเข้ากับตรงนู้นตรงนี้บ้าง คืออยากจะเอาหน้าตัวเองใส่ไว้ในทุกที่ไง ก็เลยต้องขอโทษด้วยถ้าใครที่ดูแล้วมึน วันนี้เราก็เลยจะเข้ามาขอบคุณแล้วก็อวยพรนะคะ ปีใหม่ไปด้วยในคราวเดียวกัน ช่องหลักอะเรารู้อยู่แล้วว่าทุกคนอะมีเจตนาจะเข้ามาแบบว่าอยากเทคนิคหรือว่าการ how to แต่งหน้าหรือว่า make up skin care นู่นนี่นั่นใหม่ๆนะคะ เพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ แต่ช่องเนี้ยแก้วไม่แน่ใจว่าหลายคนเข้ามา เพราะอะไร มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคลิปนี้ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็สมคำปรารถนาเนาะ แล้วก็ไปคิดต่อกันเอาเองว่าเฮ้ยจะเอาอะไร เอาเงิน เอาแฟน เอา เอ่อรถเอานู่นนี่นั่นก็คิดขอให้ได้แล้วกันนะคะ ก็ต้องทำงานด้วยนะคะทำงานขยันนะคะ แต่แต่ถ้าใครมีดวงซื้อหวยแล้วถูก อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาทุกคนนะคะ ที่รักฉัน ถ้าไม่รักฉันขอไม่ให้ได้ละกัน ล้อเล่นก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ คลิปนี้นะคะ แก้วก็เลยจะตอบแทนนะคะสำหรับ เจ็ดพัน Subscribe ในช่อง YouTube ของ Kaewvlog นะคะ Giveaway มาแจกนั่นเองให้ทุกคนนะคะสำหรับปีใหม่คริสต์มาสนี้นะคะน่าจะไม่ได้คริสต์มาสคงจะส่งหลังปีใหม่ไปแล้ว ให้มาเล่นกันสนุกๆในวันคริสต์มาสละกันเนาะขอแจก ห้ารางวัล ส่วนรางวัลเราจะไม่บอกกติกานะคะง่ายๆเลยคือ subscribe ช่อง YouTube นี้นะคะ ถ้าใครที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้อง sub ใหม่นะคะเม้นใต้คลิปนี้ใต้ YouTube นี้นะคะ ติดตามช่อง Kaewvlog เพราะอะไรเพราะอะไรถึงเข้ามาติดตาม เจอจากไหนแล้วก็ติดตามเพราะอะไร ข้อสุดท้ายก็คือใส่ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งของรางวัลของแก้วนะคะ ถึงทุกคนแค่สามข้อเท่านั้นไม่ต้องแชร์ไม่ต้องนู่นนี่นั่น ถ้าใครที่ได้รางวัลแก้วจะไปตอบคอมเมนต์นั้น เพราะว่าปกติแก้วจะตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วคลิปนี้ขอขอไม่ละกัน แต่ว่าจะไปตอบคนที่ได้รางวัล บอกลาสำหรับ Vlogmas ปีนี้ละกันนะคะ เราคงเจอกันคลิปต่อๆไปสำหรับช่อง Kaewvlog ก็คงจะพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น หรือว่าถ้าได้ไปไหนเราก็จะถ่ายมาฝากถ้ามีโอกาสได้ถ่ายเนาะอาจจะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่ในปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับ Kaewvlog เฮ้ยดูเป็นทางการมาก วันนี้ก็ขอตัวลากันไปเท่านี้ก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ